ให้ถึงบ้านค่ะ ช็อปแล้วก็สุขใจ ห่างไกลโควิด แค่คิดก็สบายใจแล้วค่ะ บิ๊กซีเพื่อคนไทย
วันนี้มีพัสดุมาส่งของหลายชิ้นเลย วาก็เลยจะมาเปิดกล่องให้ดูนะว่าซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยเนาะ ก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะไม่ได้ออกไปไหนเหมือนกันนะ วิธีที่ช่วยผ่อนคลายมากที่สุดก็เป็นการช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ แล้วก็ซองแรกที่วาสั่งซื้อมานะ เข้ากับสถานการณ์มากๆเลย เพราะว่าเป็นหน้ากากนี่ หน้ากากอนามัยนะคะ แต่ว่าเป็นแบบผ้าแบบนี้นะ สีสวยดีนะคะ วาก็เลยสั่งมาชิ้นละห้าสิบบาทเอง สีหวาน แล้วตัวนี้เขาเป็นผ้ามัสลินนะคะ ก็จะช่วยแบบกรองได้ละเอียดมากขึ้นนะ แล้วก็ดูดิ งานค่อนข้างเรียบร้อยเลยอะ โอเค แอบกลัวอยู่ว่าจะได้ของหรือเปล่านะ แต่ก็ได้ทุกชิ้นที่สั่งนะคะ แล้วก็ช่วงนี้วาชอบซื้อของพวกของตกแต่งบ้านมือสอง พวกแก้วหรือว่าเซรามิกอะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นมือสองนะ เหมือนจะเป็นของมือสองจากญี่ปุ่นนะคะ ช่วงนี้ก็จะเอฟใน ไอ จี บ่อยมาก อันนี้น่าจะเป็นแก้ว เฮ้ย เป็นแก้วน้องส้ม น่ารักมากเลย ดูดิ เป็นใสๆแบบนี้ แล้วก็มีลายส้ม แต่ว่า เอฟไม่ค่อยทันคนอื่นเขา เพราะว่าเหมือนทุกคนเอฟเร็วมากอะ พอลงของปุ๊บแบบไม่ถึงวินาทีอะก็มีคนเอฟแล้วอะ บางทีแบบเราอยากได้มากอะ แต่ว่าเอฟไม่ทันนะทุกคนทำยังไงอะ ตรงนี้เป็นชุดนอน ช่วงนี้อยู่บ้านทุกวันใช่ไหม ทุกคนก็กักตัว ก็เลยรู้สึกว่าบ้าชุดนอนประมาณนึง นี่ชุดนอนทุกคนดูดิ น่ารักไหมอะ อุ้ย นี่ลายตารางแบบนี้ สีชมพู อืม น่ารักมากเลย แต่ว่าเป็นแขนยาว เป็นกางเกงขายาวนะคะ อีกเป็นเสื้อกับกางเกงแบบนี้ อยู่บ้านทุกวัน ชุดนอนก็เลยเป็นอะไรที่ชอบ เพราะว่าใส่ทุกวันนะ อันนึงเป็นแบบนี้ เป็นผ้าซาติน ลายสับปะรด อันนี้จะเป็นแบบชุดเหมือนเป็นเดรสยาวๆที่วาชอบใส่ แบบนี้เลย นี่ ลายสับปะรดด้วย อุ้ย ผ้าดีมากอะ มันเป็นผ้าแบบซาติน ผิวๆ แล้วก็ไม่ร้อน เหมือนตัวนี้นะคะ สั่งร้านเดียวกันแล้วแบบดีมาก ความยาว สีเสือโอเคใช้ได้นะ ว่าก็เลยสั่งเพิ่ม ชอบนะคะ ถ้าลายมาใหม่ว่าก็จะแบบเข้าไปดูในร้านนั้นเรื่อยๆอะ ถ้าลายมาใหม่ก็จะรีบสั่งเลย อันนี้ อืม เป็นอาหาร เจ้าปลาทู ไม่ใช่อาหารสิ เป็นขนม ขนมแมว แต่ว่าไม่ใช่ขนมแมวเลียนะ มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นปลา เนื้อปลา ปลาเส้นอะไรเงี้ย คือห้องว่าติดถนนนะทุกคน แล้วทุกคนก็จะได้ยินเสียงรถค่อนข้างดังเลยอะ บางทีมันจะเข้าไปในวิดีโอใช่ไหม นี่ เป็นปลาเส้นแบบนี้ อืม ว่าซื้อมาโหลหนึ่ง คือเจ้าปลาทูชอบกินมากๆนะแบบนี้ ถ้านางแบบอยู่ใกล้ๆแล้วได้ยินสองนี่คือวิ่งมาแบบไม่คิดชีวิตเลยนะ โอ้ อันนี้ว่าเคยไปซื้อในห้างแล้วมันแบบถุงละสี่สิบกว่าบาท แต่ว่าอันนี้ที่สั่งมารู้สึกว่าจะสามสิบหน่อยๆเองอะ ค่อนข้างถูกเลยอะ แล้วก็เหมือนกับที่ซื้อเลย อืม จริงๆมีอีกหลายอย่างที่ สั่งมาแล้วยังไม่ได้นะ เพราะว่า บางบางอันไปขนส่งก็ช้า น่าจะเป็นแล้วแต่พื้นที่ด้วยแหละ อืม อืม ไม่ว่าชอบอันนี้มาก น้องส้ม เห็นไหม น่ารักมากเลย ดูดิ จริงๆยังมีอีกหลายใบนะคะ แต่ว่าเขายังไม่มาส่งนะ ช่วงนี้ก็ อยู่บ้านอ่ะ มันไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม ก็ชอบแบบทำพวกเครื่องดื่มตามที่เขาแชร์กันในเน็ตอ่ะ มันก็สนุกดีนะทุกคน ช่วยแบบฆ่าเวลาแก้เบื่อให้เรา แล้วก็เหมือนได้ทำแบบโฮมคาเฟ่เล็กๆที่บ้าน ถ่ายรูปสวยๆคิ้วๆเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้ระวังตัวกันด้วยนะคะ ออกไปไหนก็ป้องกันให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆ ทำสุขภาพให้แข็งแรงที่สุดนะคะ จะได้แบบผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะ หวังว่าทุกคนจะสุขภาพปลอดภัยนะคะ